ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายนมผงครับคลิปวิดีโอวันนี้สอนจับ Victini Type Null เจ้าสามยักษ์และเคล็ดลับวิธีการทำให้นกเทพกลายเป็นร่างกาล่าทำยังไงคลิปวิดีโอนี้จะบอกหมดเลยครับผม และก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์กันคนละ1คลิกนะครับแล้วก็กดติดตามกันคนละ1คลิกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นมผงคนนี้ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยจับโปเกมอนให้แน่นครับผมแล้วไปลุยกันเลยตัวแรก Victiniนะครับวิธีการหานะครับขั้นตอนแรกทุกคนจะต้องมาที่ Eridia City ครับแล้วก็ทุกคนจะต้องทำการจบยิมดินกันก่อนนะไม่งั้นจะไม่สามารถมาจับ Victini ได้นะครับผม Victini เป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ขั้นตอนในการจับค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ยาวเหมือนกันเนี่ยก็ทำตามคลิปวิดีโอเลยครับผม ก็อย่าลืมไปเตรียมสเปรย์อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวพี่ขอไปซื้อสเปรย์ก่อนนะครับผมรู้สึกว่าสเปรย์หมดนะฮะสเปรย์หมดโอลังสทุช นี่แม็กรีพอลนะแม็กรีพอลเนี่ยเผื่อมีคนถามนะอันไหนเนี่ยที่ทำให้ไม่เจอโปเกมอนอันนี้แหละครับรีพอลรีพอลเนี่ยรีพอล วิธีนี้ค่อนข้างที่จะ puzzle เยอะนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันมีประมาณ3 puzzle แต่ว่า puzzle ที่2จะแอบงงนะครับก็ของพี่ก็ไปดูฝรั่งมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ทุกคนก็เดินตามคลิปวิดีโอมาได้เลยครับผมเราจะต้องมาตรงนี้นะฮะเราจะเข้าไปในวิหารกัน ซึ่งไอการจะเจอ Victini เราต้องแบบว่าเอาเพชรทั้งหมด4เม็ดนะครับมาประกอบให้ครบนะครับแล้วก็จะทำการเรียก Victini ได้เนาะโดยเพชรเม็ดแรกเนี่ยเม็ดแรกนะครับ <laughs> โดยเพชรเม็ดแรกเราจะได้จากการชนะเจ้าของยิมดินนะครับเขาจะให้เพชรเม็ดสีแดงเรามาเนี่ย เดินตามคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับระหว่างเดินนะครับถ้ายังไม่มีอะไรพี่จะขอเล่าประวัติของ Victini คร่าวๆไปให้ทุกคนฟังแล้วกันนะฮะ Victini นะครับได้ชื่อว่าเป็นโปเกมอนแห่งชัยชนะนะครับ เป็นหรือเรียกกันว่า Victory Pokemon นะครับเพราะเชื่อกันว่าใครที่ได้อยู่ใกล้กับ Victini เนี่ยจะได้รับพลังแห่งชัยชนะมานะครับโอ้โหเวอร์นะ ทุกคนก็ทำตามคลิปวิดีโอไปได้เลยนะครับดูตามคลิปวิดีโอประกอบไปเดี๋ยวถ้าจุดไหนที่ควรอธิบายพี่จะช่วยอธิบายเสริมให้ละกันนะครับ เดินตามทางในคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับผม มันจะมีซ้ายขวานะให้ทุกคนมาทางซ้ายนะจ๊ะตามนี้นะฮะ ในตำนานของภูมิภาคยูโนวานะครับ Victini เนี่ยเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่ใน Liberty Garden นะครับซึ่งเป็นเกาะต้องห้ามว่ะเกาะต้องห้ามลับๆนะครับเฟี้ยวนะครับเป็นตัวแบบว่า ได้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจะมีพลังเยอะจากเท่าที่พี่อ่านนะครับในอดีตเนี่ยมีนักปราชญ์คนหนึ่งนะครับได้เจอ Victini นะครับและตระหนักถึงพลังอันมหาศาลของมันนะครับเขาจึงสร้าง Liberty Pillar นะครับหรือว่าแท่นหอคอยกลางเกาะเพื่อให้ Victini อาศัยอยู่โดยปลอดภัยนะครับง่ายๆคือการไม่ให้คนเอา Victini เนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองนะเพราะพลังมันเยอะมากๆอะไรประมาณนั้นเนี่ย เรามาพูดถึงในคลิปวิดีโอกันก่อนดีกว่า ในอันแรกนะครับจะเป็น puzzle ง่ายๆก็คือการใช้ท่า Rock Smash นะครับทุบหินเพื่อที่จะทำให้ทรายที่อยู่เนี่ยดูดลงออกไปนะก็หินก้อนนี้นะครับทำตามคลิปวิดีโอได้เลยอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการจับ Victini เนี่ยคนดูดูคลิปวิดีโอประกอบน่าจะโอเคที่สุดพี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพากย์อะไรเยอะแยะมากมายก็ดูตามคลิปวิดีโอไปค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับช่วงแรกๆพอเราเก็บเพชรมานะครับทุกครั้งที่เก็บเพชรได้1เม็ดนะครับเราต้องเอากลับไปประกอบที่จุดเดิมแล้วก็วิ่งกลับมาใหม่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆเราไม่สามารถแบบโลภทำทีเดียวแล้วก็มาใส่ทีเดียวไม่ได้นะครับผมต้องทำทีละอันนะฮะเพราะการใส่เพชร1เม็ดจะเป็นการเปิดประตู1ประตูเพื่อให้เราไปทำการแก้ puzzle ต่อไปได้นั่นเองนะครับผม มาต่อมา เมื่อกี้บอกไว้ว่านักปราชญ์เขาได้สร้างแท่นหอคอยกลางเกาะไว้ให้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยฮะมันมีเนื้อเรื่องของ Victini นะเอามาเอ้ยมันมีเนื้อเรื่องก็มีเนื้อเรื่องต่อจากนั้นมันจะเป็นแบบคนที่อยากจะใช้พลังของ Victini เพราะว่าเขารู้ไงว่าการได้อยู่กับ Victini นะมันจะมีโอกาสชนะสูงขึ้นแล้วก็เหมือนกับได้รับพลังเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะนักปราชญ์เลยต้องปกป้อง Victini ไว้ให้คนแบบไม่เจอมันง่ายๆอะไรประมาณนั้นเนี่ย พลังของ Victini นะครับ Victini นะครับสร้างพลังได้ไม่จำกัดนะครับทำให้คนในอดีตเนี่ยแย่งชิงพลังนี้จนเกิดความขัดแย้งนะครับผมเพราะเหตุนี้เนี่ยนักปราชญ์จึงต้องปกป้องมันเหมือนที่พี่ได้บอกไปเนี่ยเพราะว่าพลังของ Victini เนี่ยมันคือพลังแห่งชัยชนะนะครับทำให้คนที่ได้ใกล้ใกล้แบบใกล้ชิดกับมันเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสชนะมากขึ้นขี้โกงนะเนี่ยตามในเรื่องดูโหดมากเลยแต่ไม่รู้ตามเกมนี่เก่งไหมนะ <laughs> โอเคนะฮะอ่ะตามคลิปวิดีโอกันต่อนะครับในคลิปวิดีโอนะครับเราจะไปกันที่ puzzle ที่2นะครับซึ่งเป็น puzzle ที่เป็นปัญหาที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครคนไหนเล่นเองเนี่ยแล้วก็ผ่านได้ก็ถือว่าเก่งนะครับแต่หลายๆคนอาจจะงงกับมันนะครับ โดย puzzle นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายแต่จะทำให้มันง่ายก็ไม่เชิงว่ามันจะง่ายได้นะฮะ โดย puzzle เนี่ยครับจะเป็นการให้เราทำการเอาบล็อกตรงนี้ให้หายไปให้หมดนะฮะโดยการคลิก1ครั้งของเราบล็อกจะเปลี่ยนสีไปตามที่มันชี้ลูกศรไปอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าให้ทุกคนทำตามคลิปวิดีโอของพี่แล้วกันนะครับกด refresh 1ครั้งครับแล้วทีนี้ก็มาทำตามพี่ได้เลยฮะ เราจะเริ่มจากทำการกดไปทีละขั้นนะครับพี่จะทำช้าๆเพราะว่าในระหว่างคลิปวิดีโอเนี่ยพี่ก็ดูคลิปของช่องฝรั่งในการทำตามไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้แบบว่าทำเองนะครับเพราะว่าถ้าทำเองน่าจะเสียเวลาน่าดูนะครับคนดูก็ค่อยๆดูคลิปวิดีโอช้าๆแล้วก็ฟังพี่ไปเพลินๆแล้วก็ดูวิธีการแก้ puzzle ไปได้เลยครับผม ไปกันเรื่อยๆเนาะ โอเคนะฮะ Victini เนี่ยครับได้โผล่มาในเนื้อเรื่องในภาพยนตร์โปเกมอนด้วยนะฮะก็คืออยู่ในภาคของโปเกมอน The Movie Victini and the Black Hero แล้วก็ White Hero นะครับผม Victini นะครับเป็นตัวละครสำคัญใน2เวอร์ชันของเนื้อเรื่องเลยนะครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยสรุปไปว่า Victini นะครับเคยอาศัยอยู่กับชนเผ่า People of the World นะครับแต่ด้วยการใช้พลัง แบบเป็นพลังแบบไงวะมันเป็นพลังแบบพลังงานชีวิตของมันนะครับในการย้ายเมืองเนาะเหมือนกับใช้ไอ้ Victini มันใช้พลังแบบในการย้ายเมืองเมืองนึงอ่ะหรือปราสาททั้งเมืองเนี่ยที่ถูกผนึกไว้นะย้ายออกไปนะครับ ทำให้เนี่ย Victini มันก็เลยถูกกักขังอยู่ภายในโดมพลังงานนะครับไม่สามารถออกไปไหนได้เหมือนกับน่าจะประมาณว่าเท่าที่พี่เข้าใจก็คือมันใช้พลังย้ายเมืองไปพอย้ายไปปุ๊บแม่งก็ไม่มีพลังพอที่จะแบบว่าหนีออกไปทำให้ต้องโดนผนึกไว้ในที่ที่หนึ่งเนาะ ทีนี้นะครับหลายร้อยปีต่อมานะครับซาโตชิแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอเมืองเมืองนี้นะฮะแล้วก็ได้พบกับ Victini เข้านะครับ ผู้สืบสายเลือดของราชาเก่าเนี่ยต้องการใช้พลังของ Victini เพื่อชุบชีวิตดินแดนมันเรื่องราวมันเข้มข้นเหลือเกินนะฮะ แต่ว่าการดึงพลังของ Victini ออกมาเนี่ยอาจทำให้มันต้องสังเวยชีวิตได้นะครับง่ายๆคือเหมือนกับไอ้ผู้สืบสายเลือดราชาเนี่ยต้องการให้แบบเอาพลังของ Victini มาใช้แต่ว่า Victini อ่ะถ้าเกิดใช้พลังนี้เอาออกดึงพลังออกมาใช้อาจจะทำให้แบบ Victini ต้องตุยได้นะครับเพราะว่า มันน่าจะฝืนเกินไปเท่าที่ Victini จะทำได้นั่นเองเนาะ ซาโตชิและเพื่อนๆก็เลยต้องช่วย Victini นะให้รอดพ้นจากการถูกใช้พลังนะก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับพิมพ์ไปเลยว่า Pokemon The Movie Victini and the Black Hero แล้วก็ White Hero นะเป็นเรื่องราวของ Victini สามารถไปรับชมกันได้นะครับผม โอเคพอเราได้เพชรเม็ดนี้มาก็เหมือนเดิมเขาเอากลับไปแปะที่เดิมนะมันก็ไม่งั้นจะไปต่อไม่ได้นะแต่มันแหละ ที่เดิมเลย ซึ่งบอกเลยว่า puzzle Victini ค่อนข้างยาวนะครับยาวมากนะครับก็มันก็ยาวในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นานมันดูยากแต่ก็ไม่ดูว่ามันดูยากแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น get ปะ ก็ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยฮะในคลิปนี้ไอ ตัวที่พี่มองว่ายากที่สุดเท่าที่พี่ทำคลิปนี้มาก็คือจะเป็นทางด้านของยักษ์เนี่ยฮะยักษ์3ยักษ์เนี่ยฮะเพราะว่าต้องไปจับในหญ้านะซึ่งพี่ก็ไปนั่งหาคนเดียวนะพี่ไม่ได้ไปซื้อมาจากใครเนี่ยพี่ก็ไปนั่งหาในหญ้าเอาเนี่ยจนมันครบครับผม3ตัวนะครับ ซึ่งค่อนข้างยากมากนะครับการที่จะหายักษ์นะแต่ก็หามาได้แล้วนะฮะแล้วก็จะได้มาทำคลิปวิดีโอให้น้องๆดูนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นวิธีการทำนกร่างกาล่าถูกไหม ซึ่งมันก็เท่จริงๆนะเนี่ยมันเท่มากนะเท่กว่านกร่างธรรมดามากๆนะครับผม ปุ๊บแปะเพชรไปครับแล้วทีนี้ก็เหลือเพชรเม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้ายค่อนข้างง่ายไม่ได้ยากนะครับผมแต่เราต้องสู้กับมัมมี่นะฮะก็เตรียมทีมมันนิดนึงแต่ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะค่อนข้างง่ายเลยแหละแต่ถ้าเกิดใครแบบเพิ่งมาจับก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ วิธีนี้เงื่อนไขในการจับนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะแค่จบยิม6แค่นั้นเลยจบไม่ใช่มัน6ไหมไม่น่าใช่ยิม6นะนี่พี่น่าจะมั่วนะครับ มันคือต้องจบยิมเนี้ย ไม่ใช่ยิม6มันคือยิม5ยิม4ยิม5เนี่ยแหละมันเป็นยิมดินอะต้องจบยิมดินก่อนนะครับผม บางทีลืมกันบ้างนะเข้าใจพี่หน่อยนะครับ <laughs> จำทั้งหมดมันก็จำไม่ได้หรอกมีเรื่องอื่นให้จำเยอะแยะ เข้ามาข้างในครับผมก็จะมี puzzle ง่ายๆให้แก้นะครับให้เราวิ่งมาที่ Rock Smash ตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปเก็บคบเพลิงนะครับผมเพื่อเอาคบเพลิงเนี่ยมาเผาเชือกนะเอาเจอมอนอีกแล้วแม่ง ก็ขี้เกียจตัดแล้วนะไม่อยากตัดเอามอนออกก็แบบทำให้คลิปมันยาวนะเพราะว่าช่วงนี้พยายามทำให้คลิปมันถึง8นาทีหรือว่าเลย8นาทีนะครับจะได้ขึ้นโฆษณานะ ได้จะได้แบบว่าได้มันนี่นะครับแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับเดี๋ยวเราอาจจะทำระบบสมาชิกกันให้นะฮะทำให้คนดูอาจจะแบบว่าได้สิทธิพิเศษอะไรก็ว่ากันไปเนาะสำหรับระบบสมาชิกเนี่ยครับผม ส่วนแอป TikTok ตอนนี้ก็ลงคลิปบ้างนะครับ TikTok สามารถไปรับชมกันได้คลิปวิดีโอนะ ก็มีลงคลิปบ้างแหละส่วนใหญ่จะเป็นลงคลิปแบบว่า spoil เกี่ยวกับไม่ใช่ spoil เป็นคลิปแบบว่าลงโปรโมทคลิปใน YouTube อีกทีนึงแต่ก็อาจจะมีคลิปแบบคลิปตรงคลิปเต้นอะไรเงี้ยก็สามารถไปรับชมเล่นกันได้เนาะสำหรับ TikTok นะครับโปรโมทนิดนึงเนี่ย พอเราเก็บเพชรเห็นไหมมัมมี่จะแบบเอ้ห่วงเพชรเว้ยสู้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป แล้วเราก็วัดกับแกนะไม่ได้ยากนะครับก็ดูพี่สู้ไปเลยแล้วกันนะไม่ยากนะดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ Shadow Sneak เก็บหมดครับแต่ของพี่มันจะดูง่ายเพราะว่าพี่เวล100แล้วไงแต่คนดูถ้าเกิดคนดูเพิ่งจบยิมดินอาจจะแอบยากนะครับอาจจะยากเลยแหละเนี่ยก็ เตรียมทีมมาดีๆแล้วกันนะถ้าอยากมาจับนะครับผม Victini มี shiny นะครับผมเผื่อใครถามอีกว่าพี่ครับ Victini มี shiny ไหมมีนะ มันจะตัวขาวๆนะ shiny มันนะ พอได้เพชรเม็ดสุดท้ายมาแล้วก็เอาไปแปะที่เดิมนะครับจะทำให้เราสามารถไปเปิดประตูอัญเชิญ Victini ได้นะครับผม นี่มาละ อ๋ออันนี้ยืนคิดอยู่แป๊บนึงฮะอันนี้น่าจะทำอะไรสักอย่างอยู่ แล้วก็เดินไปนะครับกลับไปที่เดิม ช่วงนี้คือน่าจะอัดคลิปจับโปเกมอนตำนานใกล้หมดแล้วนะครับเท่าที่ดูนะครับก็คือน่าจะใกล้หมดแล้วสำหรับตัว map ของ Roria นะครับ น่าจะมีเหลือก็แค่เหลือน่าจะพวกที่แบบว่าต้องหาในยากนะเพราะว่า พวกตัวหาในยากบางตัวมันค่อนข้างที่จะยากเกินไปที่พี่จะหาทั้งหมดนะเพราะว่าพี่ไม่ได้อยากเสียเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเคประตูทางด้านขวาทางด้านซ้ายนี่คือประตูจับ Victini นะ แต่เราเอาเพชรไปแปะก่อนนะครับมันถึงจะเปิดนะ ตอนนี้ตำนานใกล้หมดแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเอาตำนานจากคลิป TikTok เอามาทำใหม่นะครับเอามาทำคลิปใหม่แล้วก็เอามาลงใน YouTube นะครับเผื่อกรณีใครไม่ได้ดูผ่านแอป TikTok เนาะก็สามารถมารับชมใน YouTube ได้เลยเต็มๆนะครับพี่ก็จะค่อยทำให้ก็น่าจะมีทางด้านของ Rayquaza นะครับที่แบบว่ากราดอนคาวากา Rayquaza ที่น่าจะต้องทำลง YouTube เนาะแล้วก็น่าจะมีทางด้านของ พาวเกียเดียก้ากิราติน่าแล้วก็อาซิอุสที่น่าจะทำมาลง YouTube เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำให้แล้วกันนะครับทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็ส่วนคลิปอธิบายไอเทมเนี่ยอันนี้ มันเยอะนะเอาจริงๆขี้เกียจทำนะครับเอาจริงๆไอเทมมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ น้องน่าจะ เวลาเราเล่นเกมโปเกมอนอ่ะน้องต้องพยายามอ่านภาษาอังกฤษนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเราอ่านนิดนึงเนี่ยเราก็จะเข้าใจหมดแล้วว่าเจ้าไอเทมแต่ละชิ้นมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยเพราะว่ามันเข้าใจไม่ยากเลยนะฮะ อาจจะมีแค่ไอเทมบางอย่างที่แบบว่ามันดูเข้าใจยากแต่ตรงนะถ้าเราใช้แอปแปลภาษาก็สามารถเข้าใจได้แล้วนะจริงๆนะพี่ก็อยากให้น้องๆลองอ่านกันดูนะครับเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในการฝึกภาษาให้เราแล้วกันเนาะ ตัวต่อมา Type Null สำหรับ Type Null นะครับให้ทุกคนมีเงื่อนไขก็คือต้องไปจับโปเกมอนทั้งหมด 500 ตัวนะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC ที่ Chesma Town นะแล้วก็จะได้ Type Null เข้าทีมมาเลยนะครับผมโดยต้องขอบคุณคลิปวิดีโอจากน้องอิรุมะนะครับเป็นคนในดิสนะครับซึ่งเป็น FC ที่น่ารักมากๆก็ขอบคุณน้องอิรุมะอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ลองครับผมจับโปเกมอน500 ตัวแล้วมาคุยกับ NPC ตัวนี้เอาไปเลยครับผม Type Null นั่นเองตัวถัดมานะครับจะเป็นทางด้านของ Tornadus Voltolos และ Landorus สำหรับเจ้า3ตัวนี้นะครับเงื่อนไขหลักๆเลยเราจะต้องทำการไปปล่อยมันเข้าหญ้านะครับซึ่งวิธีการปล่อยมันเข้าหญ้าให้ทุกคนเดินตามพี่มาเลยครับผมโดยความจริงแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นยักษ์สีชมพูเนาะซึ่งพี่ยังไม่ได้ทำมาให้ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับไว้เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับจะค่อยทำเสริมมาให้แล้วกันนะถือว่าเป็นเสริมไว้คลิปอื่นแล้วกันเนาะเพราะหลักๆเราจะเน้นที่3ตัวนี้นะฮะถามว่าทำไมต้องเน้นที่3ตัวนี้เพราะว่า3ตัวนี้นะครับจะเป็นโปเกมอนที่ทำให้เราจะได้เป็นทางด้านของกระจกหรือว่า Reveal Glass นะครับไอที่เอาไว้ทำให้นกเทพมันกลายเป็นร่างกาล่านั่นแหละนะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ยสำคัญนะเพราะว่าถ้าใครอยากทำให้นกกลายเป็นร่างกาล่าก็ต้องมาจับไอ้3ตัวนี้ให้ครบนะครับผมแล้วพี่ก็จะสอนวิธีการไปเอากระจกด้วยว่าเอายังไงเนี่ยให้ก็ดูนะครับเดินตามคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับผมมันจะมีไป2ทางนะเราจะเดินขึ้นมาทางนี้ก็ได้หรือจะลอดก็ได้แต่แนะนำให้ลอดไปดีกว่าเนี่ย แล้วก็พกโปเกมอนที่มีท่า Rock Smash กับท่า Cut มาด้วยนะครับผมเพราะเราต้องผ่านทางตรงนี้ด้วยการทำลายหินแล้วก็ต้นไม้นะครับ ก็ทำลายหินไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับนี่เลย ซึ่งใน ID นี้ครับพี่เคยปล่อยมันเข้าหญ้าไปแล้วเพราะงั้นคนดูน่าจะไม่ได้เห็น cutscene ตอนปล่อยเนาะโอเคใครที่เป็นมาใหม่นะครับทุกคนคนดูเข้าไปข้างในถ้ำนี้นะครับผมเข้าไปเลยข้างในนะฮะแล้วมันจะมี cutscene ปล่อยยักษ์3ตัวเข้าป่านะครับให้คนดูไปหาจับในป่าได้เลยนะฮะซึ่งมันก็สามารถคนดูสามารถมาเช็คได้ตรงนี้ว่ามีหรือยังนะครับพอมีปุ๊บคนดูก็ไปจับในป่ามาจนกว่าจะได้เจ้ายักษ์ฟ้ากับยักษ์เขียวนะครับพอเราได้ยักษ์ฟ้ายักษ์เขียวให้เอายักษ์ฟ้ากับยักษ์เขียวอะใส่ไว้ในทีมนะครับผม ใส่ไว้ในทีมปุ๊บทีนี้เราก็เดินเข้าไปข้างในแล้วมันจะมียักษ์ส้มอะให้เราจับนะครับโดยมันจะมีแค่ยักษ์ฟ้ากับยักษ์เขียวนะที่หาจับได้ในหญ้านะครับยักษ์ส้มมันจะเป็นตัวหลังสุดนั่นเองนะฮะ นี่พกมาไว้ในทีมนะเหมือนพี่เนี่ยไปจับมาแล้วนะสำหรับไอตัวเขียวตัวฟ้านะครับ พอจับมาปุ๊บเนี่ยครับใส่ไว้ในทีมแล้วก็เดินเข้าไปในถ้ำได้เลยครับพอเข้าไปในถ้ำครับจะมีโมเดลของยักษ์สีส้มเนี่ยยืนรอเราอยู่เนาะก็จับยักษ์ส้มได้เลยทีนี้ก็จะได้ครบ3ยักษ์นะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไอการที่คนดูมาครั้งแรกอ่ะมันจะเป็นการปล่อยเจ้า3ตัวยักษ์อ่ะเข้าไปในป่านะครับ คนดูต้องไปจับสีฟ้ากับสีเขียวมาให้ได้สีส้มอ่ะไว้ก่อนเพราะว่าสีส้มอ่ะมันจะมาหลังจากที่ทุกคนจับสีฟ้ากับสีเขียวได้แล้วนะครับ อย่าลืม save ก่อนจับนะครับอันนี้เปิด shiny เผื่อได้นะครับแต่ว่าน่าจะไม่หา shiny แล้วเพราะว่าเสียเวลานะครับผม ก็จับได้เลยครับผม นี่ตัวนี้ไม่รู้เก่งไหมนะแต่ก็ลองดูครับแต่ก็เท่ดีนะฮะ พอเราจับไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมทีนี้นะครับเราจะทำการ เอาไอ้ยักษ์3ตัวเนี้ยใส่เข้ามาในทีมเพื่อที่จะไปเอากระจกกันนะฮะพี่ขอเรียกว่ากระจกเนาะขอไม่เรียกชื่อมันเต็มๆแล้วกันนะเพราะพี่ก็ไม่ชัวร์เรื่องภาษาอังกฤษเหมือนกันนะฮะ ออกมาเลยครับเราจะบินไปที่ Eridia City เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าเราจะต้องไปเอากระจกที่นั่นนะครับมันจะมีคนขายเหมือนขายพรมอะฮะเขาจะ เหมือนกับเป็นคนให้กระจกเราเนาะซึ่งกระจกนี้เดี๋ยวพี่ก็สอนวิธีใช้ด้วยว่าใช้ยังไงนะฮะ ก็มาจัดยักษ์3ตัวเข้าทีมแล้วครับผมส้มฟ้าเขียวนะฮะเก็บให้หมดเลยครับผม นี่สีส้มนะฮะเอามาแล้วก็ใส่ไว้ในทีมได้เลยฮะ ไว้ตรงไหนก็ได้เอาไว้แทนมิวทูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปสอนจับมิวทูจะเป็นคลิปหน้าครับพี่อัดไว้แล้วเดี๋ยวเหลือแค่ตัดแล้วก็อัดเสียงนะครับผม โอเคพอเราได้มาแล้วใช่ไหมให้ทุกคนเดินตามพี่มาเลยครับผม เราจะมีมันจะมีคนขายเหมือนผ้าพรมอ่ะเป็นแบบเป็นผ้านี่คนนี้นะฮะเป็น NPC ตัวนี้นะครับให้เราเดินไปคุยได้เลยครับ เราเดินไปคุยเนี่ยเขาจะให้เป็นกระจกเรามานะฮะ นี่เขาจะหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยูโนโวเฮียอะไรไม่รู้นะฮะแล้วให้เป็นรีวิวก๊าซมานะครับผมซึ่งอยู่ในกระเป๋านะครับมันจะอยู่ใน key item นะครับผมนี่อยู่ใน key item หน้าตาแบบนี้เลยเป็นไง ซึ่งวิธีการใช้ง่ายมากๆนะครับกด use ครับแล้วก็กดใช้เป็นไง ซึ่งมันจะใช้ได้กับเจ้ายักษ์3ตัวแล้วก็เจ้านกกาล่าเหมือนกันนะครับถ้าอยากให้เป็นร่างใหม่ก็กดใช้1ครั้งแต่ถ้าอยากให้เป็นร่างเก่าก็กด use แล้วก็ใช้ใส่ตัวเดิมอีกทีหนึ่งก็จะกลับเป็นร่างเก่าเลยนั่นเองฮะซึ่งแต่ละร่างเท่มากนะครับเหมือนของยักษ์เนี่ยดูเป็นร่างแบบสี่ขานะฮะอันนี้ก็เป็นร่างนกนะครับผมแล้วก็อีกตัวเนี่ยเป็นร่างแบบว่าเหมือนเทพเจ้าเลยนะฮะเท่สุดๆนะครับ และตัวที่เท่กว่านั้นก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็คือนกเทพของเรา Freezer Fire Thunder นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าโมเดลของ Freezer Fire Thunder ร่างกาล่าโคตรเท่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าร่างกาล่าไหมแต่ว่ามันเท่มากนะครับ ทั้งเป็นแบบ shiny แล้วก็ไม่ shiny เนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนะจะเป็นร่าง shiny นะครับผม นี่พี่เตรียมไว้แล้วนะฮะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าไอ้3ตัวนี้ร่าง shiny กาล่าจะเป็นยังไงเนี่ย บอกเลยว่าเท่มากชอบมากๆ เวลาเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเท่กว่าร่างปกติมากเลยนะฮะ วิธีใช้ก็เหมือนเดิมครับผม กดกระจกกด use ครับ แล้วก็กดใช้ได้เลย เท่ชิบหาย3ตัวเลย3ตัวเลย นี่โมเทสนะครับแล้วก็แซปดอสนะฮะ ปึ้ง มาดูพร้อมๆกันครับ พาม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 เริ่มจากแซปดอสนะฮะกลายเป็นไก่ยืนสองขานะครับเชี่ยเฟี้ยวจัด ตัวต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของมอลเทสนะเอ้ยฟรีเซอร์ก่อนนะฮะเอ้ยเท่นะมันเป็นแบบดูเท่ดีอ่ะ ตัวสุดท้ายครับมอลเทส โคตรดุนะครับดูแบบดูดุมากนะครับผม ซึ่งนี่แหละครับคือทั้งหมดของวิธีการใช้กระจกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการสอนจับโปเกมอนเทพแล้วก็วิธีการใช้กระจกนะครับผมถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมฝากน้องๆกดกันคนละ1ไลค์นะครับหรือพี่ๆกันกดกันคนละ1ไลค์ช่วยเป็นกำลังใจกันให้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะสามารถทำคลิปต่อๆไปมาให้คนดูสามารถดูกันได้ต่อนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ไปก่อนครับซินยอซโยครับไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย